ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Line Ranger ซีซั่นที่ 2 นะครับ ก็วันนี้ Line Ranger อัปเดตใหม่ ไม่ใช่อัปเดตสิครับ เคลียร์ step นะครับ เคลียร์ step ใหม่ ให้เราโหลดเกม Line Bubble มา Bubble อะไรอย่างเงี้ย ก็เคลียร์ step 3 ใน Line Bubble 2 แล้วรับ 30 ruby จาก Line Ranger ไปเลย โอ้โห รับไปเลยนะครับ ก็โหลดมาเล่นเล่นโหลดมาเล่นถึง step ที่ 3 แล้วก็รับไปเลย ผ่านด่าน step ที่ 3อะครับ รับไปเลยครับ แต่ส่วนผมก็ รับไปแล้วครับ ลืมอัดให้ดูนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มา เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่น เราต้องดูตรงนี้ก่อน โอเค อีเวนต์ของขวัญ อีเวนต์วันของเรา Ranger ก็โอ้โห ไปอ่านเป็นของฝันได้ไงเนี่ย ตกภาษาไทยนะเนี่ยเราเนี่ย ก็วันอังคารก็คือ วันแห่งเหรียญ โอ้โห วันพุธ วันล่าสมบัติ วันพฤหัสเพิ่มค่าประสบการณ์ วันศุกร์ วันรวม Ranger login แล้วรับเลย ruby 3 อันถึงวันที่ 31 พฤษภาเหรอ พฤษภาคม โอเค ก็โอเคนะ โอกาสได้รับ บัคเกิลอะไร Ranger ใหม่ อ๋อ สุ่มแบบ สุ่ม 1 แบบ แจก 10,000 คนเหรอ โอ้ย ใครที่เล่นเกมนี้นี่ แจกแน่นอนนะ แต่ผม ถ้าดวงซวยก็ไม่ได้ ถ้าดวงดีก็ได้ โอ้ยเคลียร์ step ก็ไม่การเสียเวลาเราไปกันเลย ไปดู Ranger กันเลยดีกว่านะครับ ก็ Ranger ที่ได้มานี่ ก็จะเป็นรอนเยอะสุด รอนหลายตัว โอเค มีภารกิจอีกแล้ว อัพเล เราจะได้เพชรนะครับ อัพเล อัพเกรดเลให้เป็นหัวหน้า ก็ จะเปลี่ยนเป็นเลอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือภารกิจเราก็คืออัพเล ไปหาเลได้ที่ไหนเนี่ย ก็จะไปอัพเลย ไปหาเล ก่อนอื่นจัดทีมนะครับ ผมก็ไว้ใจเยลโล่อยู่ แต่ผมไม่ไว้ใจกินนารี กินนารีไปแล้ว เราเอาไงต่อ มูนไปไหม มูนไป เวลยังไม่เต็มเลยมูน โอเค ไป บันทึกผล โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราผู้กล้า โอเค ไป ถ้าได้รับเพชรมา5อันก็จะเป็น16เพชรนะครับ แล้วขาด โอ้โห เยอะ โอ้แมน โอ้โห สงสัยเน็ตมันจะออกมาแล้ว ก็อันนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วครับ ถึงด่านบอสครับ ก็จะอัดให้ดู แต่ว่าโปรแกรมมันเป็นอะไร ไม่รู้ ขัดข้องอะไรนิดหน่อย อะไรครับ ผมไม่ได้ซื้อเพชรนะครับ ผมเปล่า เขาทะเลหาได้ที่ไหนอะ ตรงนี้ปะวะ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ โอ้ย จริงๆด้วย รอนนี้ได้มาเป็นขโยงครับ ตรงนี้ผมยังจำได้อยู่ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยแล้วก็เชิญมาดูแววว่าเพื่อนเก่งหรือเปล่า ไม่เก่ง น้ำแข็ง ทีแรกต้องเป็นพายุแล้วก็น้ำแข็งนะ แต่ผมจะเลือกแค่นี้พอ แล้วก็เอาซอนออกมาร่วมทีม อ้าว ไม่ได้ซอนสิครับ โอเค มาตรงนี้ก็ปล่อยคาร่ามา คาร่ามาให้เยอะ เราต้องการคาร่ารวมกลุ่มกันนะครับ แต่เราไม่ได้เน้นแค่คาร่าตัวเดียว เราต้องปล่อยตัวอื่นมาด้วยนะครับ พอผมจะได้ตัวไหนก็กดเข้าไป แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็คาร่า แป๊บนึงอะขออนุญาตนะครับ โอ้ย เสียงเกมมันดังมากเลย แต่ไม่เป็นไรเพื่อความสะใจ เย้ เย้ฮูโอ้ย ยังไม่เคลียร์อีกปะโถสเต็ปรอนอีกแล้ว ออกมาไหมเนี่ย โถย 89สิ ดูสิ 89 จะช่วยชีวิตผมได้หรือเปล่า ตัวนี้ โอเค มาตรงนี้แล้ว เราก็กดไป อ้าว พอทีมเข้าท่าแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ หรือเปล่านะ ก็เราขอเอาซอนมาร่วมทีมหลอกเล่นเจมก่อน อัพแร่ เจมแล้วก็อัพแร่ ได้ซอนมาแล้วนี่ก็เป็นถือว่าโอกาสที่ดีเลย คาร่ารวมกลุ่ม เพื่อนเข้าท่าแล้วนี่ มูนนี่ยังไม่ได้ปล่อยออกไปเลยครับ เวล70นี่มันโหดมากครับ เรียบร้อยครับผ่านแล้วครับ ก็ผ่านมาแล้ว step clear level up เคลียร์โบนัสได้ลีโอนา3ดาวมา1ตัว ภารกิจของเราเนี่ยขาดเลยอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ได้หรอกด็อกเตอร์อ๋อ เราต้องเล่นให้ได้ด็อกเตอร์ลีโอนาเป็นหนทางเดียว ที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา เราผู้ก็เอาตัวไหนดี เดี๋ยวเราเลือกตัวนี้ครับพอ step อีกต่อไปก็เลือกตัวนี้มา ตรงนี้เลยไป ชิวๆ ไม่ได้ไปอย่างนั้นครับไปแบบ คล้ายการพิทักษ์โลกให้โลกสดใส มาแล้วโอ้โหได้6ดาวมา1ตัว แล้ว5ดาวอีก1ตัวเอ้ย6ดาว2ตัวสิ เพื่อนจะไม่โอเคฟีดก่อนเลย อ้าวโอเคนี่หว่า โอ้แมนพลาดเราแล้วพลาดแล้วเราพลาดเราแล้ว โอ้โหเพื่อนนี่โหดชิบ โหดกว่าตัวเราอีกซอนเนี่ย มันคล้ายๆคาร่าเนี่ยมันเดินช้านะแต่ว่ามันคล้ายๆเดินเร็ว ได้เลมา เล่นอีกตาเดียวพอแล้วก็ไปดูภารกิจของเรา นี่ครับตะกี้เรื่องอันนั้นมาก็ไม่โอเคครับ ก็โอเคครับถ้ามีซอน โอ้ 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 my god 7ดาว1ตัว แป๊บหนึ่งครับเราต้องชนะอย่างรวดเร็ว โอ้เยี่ยมไปหมดเลยครับเพลงหมัดที่คาดของบอลนักฆ่า เรียบร้อยครับมูนมา คาร่ามา ต่ออีกตัวนึงครับก็น่าจะเป็นอย่างนี้ โอเคซานคาร่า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 ลา โอเคไป ชนะแล้วเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ต้องเอาเลียวนันมาให้ได้อีกหนึ่งตัว ต้องให้ได้ ได้ไหม ได้ไหม รอนมานี่ถือว่ายังไม่โอเค เอาเลอัพดีกว่า เปลืองตังค์ไหมเนี่ย ไม่ โอ้โห เลเวลหนึ่งไม่ผ่าน เปลืองตังค์ไหม 4 4 เหลืออีกตัวหนึ่ง ขายอีกตัวหนึ่ง โอเคไป ขาดตัวหนึ่งครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ขายตัวเดียว เราต้องเอาให้ได้ครับ ภารกิจของเรา เพื่อรับเพชร5เพื่อรับรูบี้5รูบี้ ไปด่านนี้เลยดีกว่า ผมว่าผมเลือกไอคนภาษาญี่ปุ่น หรือจีน หรือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ โอ้โห เอาไม่หมดครับ ถ้าเป็นภาษาอย่างเงี้ย โอ้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ฟีดไว้ก่อนเลย รอนมา แป๊บ คาร่ามา โอ้โห ซอนไป ซอนมาเนี่ยไปเกิดหมดเลยครับ มูน โอ้ย โอเค ผ่านครับ ได้ลิโอนาร์ดหรือเปล่าเนี่ย ไม่กอด 91สิ โอ้โห 91เป็นพวกบาชุดนอนกับวาลาแล้วนะครับ โอ้ย 89นี่แหละ ผมชอบเล่น3ด่านเนี้ยมันดี ทีเดียวพอนะ ทีเดียวต้องได้นะ ถ้าไม่ได้นี่จบเลยนะ โอเค เพื่อนเก่งด้วยนะ ทีนี้ต้องได้นะ สเปซด้วยนะ ฟีดก่อนเลยนะ มูนมานะ มูนมารวดเร็วมากนะ มูนนะ มาแล้วนะมูน มูน ถือว่ามูนนี่มันโจมตีรู้ไม่เท่าไหร่ครับ มันโจมตี 9,000 แล้วนะสำหรับของผมนะครับ เลเวลประมาณ 6 เท่าไหร่เนี่ย นี่โอนาดมานะ พอไม่อยากได้นี่ก็มานะ มาจังเลยนะ โคนี่เอลนะ แต่ได้มาก็คุ้มค่านะครับ โอเค โคนี่เอลมี2ตัว ตีฟจิน ผมว่าน่าจะเอาอะไรไปอัพกับเลดี้ ผมว่าน่าจะจิน เพราะจินนี่ผมหาได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ ไม่เหลือ แฮมดีกว่าครับ โอเค ไอแฮมเอาไป โอเค เลมา จิน ผมว่าน่าจะไม่เต็มจริงๆด้วย เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ ก็ เราไปสุ่มกัดค่าด้วยคะแนนมิตรภาพเลยดีกว่า ได้3ทีครับ โอเค ไป ได้รอนมา1ดาว เอาแก้วครับ พันธมิตรของเรา ไปกด โอ้โห มูล3ดาวถือว่าเป็นเรื่องดีครับ โอ้ my god ได้มูลมา3ดาว โอ้โห ซุปเปอร์บราวครับ คะแนนมิตรภาพ เสียไป300 ถือว่าเป็นเรื่องดีสุดๆ ก็ได้มาแล้วครับมูล สิ่งที่ผมอยากได้ก็นะครับ ก็มูลเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่สตีฟสิ เนี่ยครับ โอ้ย ขายไข่ดาวนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ไข่ดาวหาได้ที่ไหน หาได้ด่าน1 ถึง 6โอเคนะครับ ไว้วันหลัง เลจะ อัปเกรดได้ไหมนะครับ ติดตามชม กันพาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ